สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำข้าว Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราไม่ได้ทำละครสั้นนะคะทุกคนมาแบบเสื้อหนาวแบบนี้นะคะ เราจะมาพาทัวร์สิ่งที่เราสร้างทั้งหมดนะคะ อย่างจากที่เราลบเกมสักคุรักไปนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราอยากจะแบบมีของที่เราสร้างทั้งหมดในที่เรา save ไว้นะคะ ทุกคนเพราะว่าอันเก่าๆของเรานะคะ มันมีอันที่เราแบบ save บ้างของคนอื่นที่เรา save บ้างเราแบบมันไม่มีความสุขเลยเราไม่กล้าเอามาให้คนดูนะคะ ทั้งหมดที่เราเอามาให้ทั้งคนดูแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราสร้างทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดที่เรามาให้ทุกคนดูที่เราแบบ save ละเราเราอันนั้นเราสร้างเองทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนอันที่เราจะเอามาให้ดูนะคะเรา ในวันนี้นะคะทุกคนเราก็สร้างเองหมดเลยนะคะทุกคนที่เรา save นะคะทุกคนเราลบใหม่แล้วเราก็สร้างนะคะสร้างได้ประมาณเจ็ดอย่างเลยนะคะ ในวันเดียวก็ถือว่าเยอะนะก็ถือว่าเยอะเลยนะคะ ไปดูอันแรกเลยนะคะ อันแรกเราจำได้บ้านหนูชมพูมันอยู่แถวๆ แก๊งยาคุซ่าเลยค่ะทุกคน เรามาดูกันอยู่แถวๆแก๊งยาคุซ่าจะเป็นยังไงค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้มีเป็ดน้อยอยู่ในน้ำด้วยนะ นี่เป็ดน้อยอยู่ในน้ำด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็ไม่ได้อลังการอะไรเลยนะ ยอมรับไม่ได้อลังการอะไรเลย อันนี้ก็แบบเป็นที่ดูทีวีนะทุกคน เป็นที่ดูทีวีจากนี้ก็เป็นแบบต้นไม้มาเลี้ยงในบ้านอะไรพวกนี้ เป็นต้นไม้แบบไปชมอะไรพวกนี้ นี่ทานถ้วยก็เลี้ยงได้สวยมากๆนะคะรอมแล้ว อีหลบตัวเอง นี่นะคะตั้งใจให้ทำแบบแบบนี้เลยก็ไม่ได้อลังการมากสำหรับคนที่ สร้างสร้างแบบรู้อะไรเกี่ยวกับซากุระอย่างเช่นพี่ปอกับอีฟชาแนลนะคะทุกคนใช่ ก็เป็นที่ดูวิวแบบพระอาทิตย์ตกอะไรพวกนี้นะคะทุกคนนี่นะ อันนี้ก็แบบทั้งหมดที่เราสร้างที่เราเอามาให้ดูนะคะ ทุกคน อันนี้ทั้งหมดที่เราสร้างนะคะ อันนี้เราก็สร้างเองนะคะ ทุกคน อันนี้เราสร้างเองนะคะ ทุกคนทั้งหมดในนี้ ทั้งหมดที่เรา save นะคะ ต่อไปนี้ทั้งหมดที่เรา save เราจะเป็นคนสร้างเองทั้งหมดเลย ใช่ ใช่ ฉันจะไม่เอาของคนอื่นมา save แล้ว ใช่ ฉันสัญญา ก็มีกล่องของขวัญอะกล่องของขวัญนี้มันขยับเขยื้อนได้นะทุกคน เออใช่ ขยับเขยื้อนได้เลยนะคะ ทุกคน มีเปียโนด้วยนะคะทุกคนนี่นี่นี่ มากเลยกะจะเอา อันนี้กะจะเอาทำเตียงสองชั้นแต่ว่าไม่เอาดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เรียนหนังสืออะไรพวกนี้นะคะ จากนั้นเราก็แบบ อ่ะเราไปดูอันอื่นก่อนดีกว่าค่ะ ร้านอาหารหรูค่ะ อันนี้ก็ฉันก็ทำใหม่นะคะ ทุกคน อันนี้ฉันก็สร้างเองเหมือนกันค่ะ ฉันบอกเลยนะคะ ว่าทุกอย่างที่ฉัน save ฉันจะสร้างเองหมด มันอยู่ที่โบสถ์หรืองานแต่งงานนะคะ ทุกคนใช่ มันก็เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี้นะ ตกเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ขยับเขยื้อนไม่ได้นะ เพราะว่าครั้งแรกที่ฉันทำเนี่ยมันขยับเขยื้อนได้แล้วมันออกนอกร้านมันแบบไม่สะดวกเลยนะคะฉันแบบขยับไม่ได้นะคะทุกคนขยับไม่ได้จริงๆ แล้วก็ตกก็มีหลายโต๊ะมากๆเลยนะคะทุกคน ขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่าค่ะ มีชั้นบนด้วยนะ นี่มีที่ให้เชฟพักด้วยนะ มีที่นั่งเก้าอี้ให้เชฟทำอาหารแบบนั่งก็ได้ด้วยนะคะ นี่จานก็เรียนสวยนะ นี่แล้วก็มีโต๊ะเยอะเหมือนกันนะ ไปอันต่อไปกันเลยค่ะ ด่านออฟฟี่นะคะ อันนี้อาจจะเขียนผิดนิดนึงนะคะ จำได้ว่ามันอยู่ที่ทะเลนะคะทุกคน อันนี้เราสร้างเหมือน อีฟ Channel นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเรานึกอะไรไม่ออกจริงๆอ่ะ อืม ใช่ อัน อันนี้เราสร้างใหม่เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะแบบ อันนี้เราสร้างใหม่เลยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจเราเราสร้างด่านอันนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ ทุกคน เราจะมาลองมาเล่นกันก่อนนะคะ ทุกคนนี้เนี่ยค่ะ ทุกคนนี้ อันนี้ก็ง่ายๆก่อนเลยนะคะอ้ายไม่เล่นแล้วโคตรแบบตายเลยเราจะพาทัวร์นะคะ พาทัวร์กันดีกว่าค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นด่านหัวใจนะคะ ทุกคนจากนั้นก็ตรงนี้ก็เป็นด่านดาว แล้วก็แบบรอยเท้าอะไรพวกนี้ แล้วก็หัวใจอะไรพวกนี้นะคะตรงนี้อันนี้ก็เป็นแบบบันไดนะคะ ไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นแบบบ้านจำลองนะคะ อย่าไปจับมันเลยเดี๋ยวมันแตก นี่ก็จะเป็นแบบที่เดินนะคะ ทุกคน อันนี้ใหญ่นิดนึงก็จะได้เดินง่ายนะคะทุกคนนี้นะ นี่ก็เป็นด่านแบบพรมอะไรพวกนี้ค่ะ พรมนี่คือ โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบเก้าอี้เล็กๆนะคะ ให้เราเจอนี่ก็เป็นที่นอนทั้งที่นอนง่ายสุดแล้วฉันว่าก็ถึงแล้วนะคะทุกคนไม่ได้ค่อยแบบยาวสักเท่าไหร่เลยนะคะ ร้านขายจักรยานค่ะ ร้านขายจักรยานมันอยู่ที่ใส อย่างนี้เหรอ นี่ค่ะ ร้านขายจักรยานนะคะ นี่ร้านขายจักรยานเลยนะคะ ก็จักรยานเยอะอยู่นะ ฉันทำละครสั้นละครสั้นน่าฉัน ฉันก็เคยทำละครสั้นนะแต่ละครสั้นนั้นมันน่าจะไม่มีเสียงนะ มันเกี่ยวกับแอปหรือเปล่า เออ ใช่ ไปดูอันต่อไปกันดีกว่าค่ะ ร้านบัวลอยเจ๊ไฝกันค่ะ ชื่อนี้ฉันเป็นคนตั้งเองนะ แต่ทุกคนมันรู้สึกแบบอยู่ใกล้ๆกับรูมาร์ทแหละ นี่เลยนะคะ ร้านบัวลอยเจ๊ไฝ อันนี้ขยับไม่ได้นะทุกคนไม่ใช่ดูนี่ ขยับไม่ได้แต่อย่างใดเลยนะคะทุกคนนี้เนี่ย ขอโทษนะคะที่เมียนะ นี่นะคะ ก็เป็นแบบอันนี้เลยนะคะ มีจานในนี้ก็มีบัวลอยบัวลอยเยอะนะ พูดจริง ก็มีตกสี่ตกนะคะ ทุกคนไปดูอันใหม่กันดีกว่าค่ะ ร้านขายหวยค่ะ มันก็อยู่ใกล้ๆเหมือนกันค่ะ มันอยู่ใกล้ๆกับรูมานี่เอง ไม่ต้องไปหรอก นี่นะ ร้านขายหวย เหลือสามใบแล้วจ้า ทำละครสั้นได้นะ ร้านขายเค้ก ร้านขายเค้กฉันจำได้ว่ามันอยู่ที่สวนสนุก จำได้ว่ามันอยู่ที่สวนสนุกนะ จำได้ว่ามันอยู่ที่สวนสนุกใช่แล้วค่ะ มันอยู่ที่สวนสนุกใช่ไหมอืม วันนี้ฉันอยากจะทำละครสั้นนี้แต่ว่าไม่เอาดีกว่า นี่มีน้ำด้วยนะ มีไข่มุกด้วยนะจ๊ะทุกคนนี้ก็สวยไปได้ดีๆ บ้านไม้นะคะ ทุกคนบ้านไม้ มันอยู่ตรงห้าร้อยเลยเหรอ ห้าร้อยเลยเหรอ บางทีมันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ บ้านมันมันสร้างวันนี้เองเดี๋ยวฉันจำได้ฉันแค่อยากไม่อยากอยากให้คลิปนี้มันยาวอีกนิดนึงเฉยๆ บ้านไม้มันอยู่ที่ฟ้านั่นแหละอืมว้าไปเลย ขี้เกียจอันนั้นแหละ บ้านไม้นะคะทุกคนเดี๋ยวนี่นะคะทุกคนนี้บ้านไม้เป็นบ้านแบบแบบนี้เลยนะคะทุกคนอ่ะ แบบฉี่กลางแจ้งไม่อายคนอื่นบ้างหรอจ๊ะ ไม่มีแบบประตูมาด้วยนะนอนมุงด้วยอ่ะนอนมุงด้วยนะจ๊ะฉันลืมทำมุงตอนฉันลืมทำมุงตรงนี้อ่ะแต่ไม่เป็นไรเนาะ นอนได้นะคะ ก็ถือว่าป้องกันยุงกัดอยู่เด้อ อันนี้ก็เป็นแบบรินชักนะคะทุกคนแบบใส่เสื้อผ้าอะไรแบบนี้ก็มีโต๊ะอาหารนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองกินอาหารดูกินได้จริงนะเดี๋ยวเราจะลองกิน อันนี้ดูก่อน ปิดท้ายด้วยอันนี้ยั่วๆจ้า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้ำข้าว Channel ด้วยนะคะอย่าลืมติดอย่าที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย